ชอบกินหวานหวานเหรอคะ
ชอบชอบค่ะ
อ๋อหนูไม่ชอบ ไม่ชอบหวานหวานไม่ชอบกินหวานหวาน
พี่ชอบมาก
แล้ว ชอบมากด้วย
อืม
พี่น้ำหวานชอบเล่นกับหยกไหมคะ
อืม พี่ชอบ เล่นกับหยก
ทำไมคะ
เอ่อ เพราะว่าหยกเป็นน่ารัก
แล้ว พี่น้ำหวานชอบเล่นกับพี่หมาลันไหมคะ
อืมพี่ชอบ เล่นกับ พี่มาลัน
ทำไมคะทำไมถึงชอบเล่นกับพี่หมาลัน
อืม พี่มาลันเป็น เป็นสวยนะ
เป็นคนเป็นคนสวย
เป็นคนสวยนะ
อืมเป็นคนสวยสวยมากไหมคะ
อืม
สวยมาก <laughs> สวยมากไหมคะพี่หมาลันสวยมากไหม
อืม สวยมาก